ทุกคนตอนนี้เราอยู่ในดอนเมืองแล้ว แล้วก็ มีผู้งอแงหนึ่งคน ไม่เป็นไรนะโลชั่นขวดเดียว เดี๋ยวไปซื้อใหม่ก็ได้ เฮ้ยอยากกินกาแฟแต่ว่ามันก็ดึกแล้ว มันก็เช้าแล้วตอนนี้เที่ยงคืนครึ่ง
เกตเปิดกี่โมงนะ ตีหนึ่งสี่สิบ
boarding time ตีหนึ่งสี่สิบ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินดีกว่า
ใช่ กินมื้อดึกด้วยนะ
นี่ก็คือยังไม่เริ่มทริป ไม่เป็นไรเช้าแล้วทราย ข้าวเช้าสำคัญ ข้าวเช้าค่อนข้างเป็นมื้อที่สำคัญ ตอนนี้รอคุณบูไปเข้าห้องน้ำอยู่
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีเช้ามีเช้าหรูแล้วก็เดี๋ยวพอเป็นเครื่องเป็นเช้าเช้าปกติ
เออใช่ใช่ใช่อืม ได้กาแฟมาหนึ่งแก้ว ตอนนี้เรากำลังจะไปหาอะไรกิน เพราะว่าคุณคนนี้หิวมากค่ะ เพราะว่าโมโหหิวนะ <laughs> ไม่ได้ดังใจ ไม่ได้ดังใจก็มีความหิว
ขึ้นแล้วล่ะ
ของเราอะไรนะ เกตสิบสี่
ใช่ใช่
แต่ว่าเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินก่อนใช่ไหม
ใช่
น้องทรายง่วงหรือยังคะ ตาปรือมากตอนนี้
จะเป็นลม
ตอนนี้กี่โมงคะ เมื่อยแล้วค่ะน้องทราย อุ๊ย จะโชว์รูปหรือว่าจะโชว์เวลาคะ มองไม่เห็น กี่โมงอะ ตีหนึ่งสามสิบเจ็ด ตอนนี้นะทุกคน ตีหนึ่งสามสิบเจ็ด boarding time ตีสอง แล้วก็เครื่องน่าจะเป็นเครื่องข้างหลังเราฟริว
ไหนวะ
กูเดาค่ะ มันแอร์เอเชียหมดเลยอะ
<laughs>
วันนี้เรานั่งแอร์เอเชียไปนะ อินชอน
เฮ้ย เราเข้าธีมได้แล้ว สีเยอะ
เออ มีความเนี่ย สีผมก็มีความ Korea Korea นิดนึง โอ้ยเมื่อยคุณบูออกมาพอดีเลยค่ะ คุณบูไปไหนมาคะ
ง่วงจัง
ง่วงจังไม่คุยด้วยหันหลังใส่ค่ะ
หันหลังใส่กล้อง
เออเป็นคนอย่างงี้วะกระเป๋าเล็กหรือว่าตัวใหญ่
เออเราจะบอกเลย ไป
ไปค่ะ พร้อมแล้ว พร้อมแล้วคนนึง
นี่อยู่อินชอน
새로운 사람 흥미가 생기고 뻔하디 뻔한 말들을 주고받아 서로 눈.
นี่เราถึงอินชอนแล้ว หนาวมาก ดูคุณบูใส่ขาสั้น ตอนนี้ขา
ดูความแตกของขา
ขาแตกเป็นแบบระแหงระแหง
พี่แกเอาโลชั่นหนูมาไหม เออ ไม่ร้อง
ตอนนี้กำลังต้องการโลชั่นที่ถูกทิ้งไป
เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เราต้องไปทางไหนเหรอ
อะไรมาถึงปะเดี๋ยวนี้ปะ
คนเยอะเวอร์ เฮ้ยสนามบินดูแบบโอเคดีงาม ทุกคนตอนนี้เราผ่านตมมาแล้วนะคะ
ผ่านตมแล้วค่ะ
<laughs> ชมหน้าของผู้รอดสามคน
ตอนแรกตื่นเต้นมาก คือตื่นเต้นแบบมวนท้องเหมือนจะเข้าห้องน้ำตอนเรียน
เราจะไปขึ้นหกศูนย์ศูนย์สอง ตึ๊บตึ๊บ ราคาคนละหนึ่งหมื่นวอนจ้า ตอนนี้เรากำลังรอรถ ลีมูซีนบัสสายหกศูนย์ศูนย์สองไปไหนนะคะ
ชินชอน
ชินชนเพราะว่าที่พักเราคือที่ไหนคะ
K Guest House at ชินชอน
เอา
เออ
สาขาสองเออสาขาสองตอนนี้เรา
number two อยู่บนรถบัส
ขึ้น ลีมูซีนบัสแล้วจะไปลงที่ชินชน
ใช่ซึ่ง อีนี้เมารถ
알고 있는 타이밍에 용기 내 하는 취중 고백.
ไปค่ะพี่บู อีกไกลไหมคะคุณบูคะ ดูคนหนาวอ่ะดูคนหนาว
กูชิลสุดละ
ทุกคน ขอบคุณนะ ทุกคนหนาวมากเวอร์ แล้วก็มีร้านอาหารเยอะมากเวอร์แล้วตอนนี้ก็หิวมากเวอร์ กำลังไหนไหน ไหนไหน เราเจอที่พักแล้วนะเราพักที่ K Guest House นะวันนี้เอ้ยไม่ใช่วันนี้ทริปนี้ สี่คืน มีออดเอิดอะไรอย่างเงี้ยปะ จิ๋ว แค่ของก็กองเต็มแล้วนะครับผม ตอนนี้เราเก็บของที่ห้องพักเอ้ยที่เกสต์เฮาส์แล้ว แล้วเราก็กำลังจะไปหาอะไรกินนะคะ นี่ของกินมาแล้วน่ากินมาก
อันนี้เขาไม่จิ้มหรอ
เขาไม่จิ้มเปล่า หรอแล้วถ้วยนี้คือถ้วยน้ำจิ้มปะถ้วยอะไร
ช้อนอะไรวะ ขอสำรวจ
นี่มีอะไรนะราเมนชีสใช่ไหม
อ๋อ นี่ไง
แล้วก็อันนี้เป็นมันดูเป็นเกี๊ยวหมู
ใส่แล้วนะ
อันนี้เป็น หมูสไปซี่กับข้าวแล้วก็อันนี้เป็น ฟิชเค้กนะลูกชิ้นปลา
หมดความแผ่น ผมชิบหายแล้ว
ไม่สระผมสามวัน นี่คือร้านที่เรามากินมื้อแรกตอนอยู่เกาหลีนะจ๊ะ อร่อยทุกอย่างเลย อร่อยไหมคะ
หมื่นห้าให้ไปห้าหมื่นก็เท่าไหร่
สามหมื่นห้าค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะมากินของหวานนะคะทุกคน ร้านนี้ใช้ไอติมฮาเกนดาสน่ากินเวอร์ ค่ะได้มาแล้วไอติม จะฟินหรือไม่จะฟินหรือไม่ เย็นในเย็นเด้อ ดีมาก ส่วนคนนี้ต่อโกโปรต่อไป มุ่งมั่นอยู่มุ่งมั่น สายชิมเร็ว เย็นเลยเย็นเย็นเลยเย็น อืม นี่ไปอีฮวา ไปทางนี้เหรอ ใช่แหละมั้ง ทุกคนเราเจอมหาลัยแล้วนะ อยู่ด้านหน้าเรา ก็คือเดินตรงขึ้นมาเรื่อยๆถูกแล้ว เออ ออกจากมหาเอ้ย ออกจากใต้ดินก็ขึ้นสถานีทางออกที่สองเฮ้ยหอมอ่ะ เดินไปตรงนู้นน่ะเหรอ ตรงนี้คือแลนด์มาร์กนะทุกคน ต้องมาถ่าย ต้องมาถ่าย
ตอนนี้นะคะ เราหาร้านกินข้าวมื้อเย็นไม่เจอ
หาร้านเจมส์ชีสแบ็คริฟก่อน
หาไม่เจอ
หนาวจะแย่อยู่แล้ว
เพราะว่าเราออกสถานีฮงอิกมาผิด
ผิดทางออก ต้องออกทางออกแปดแต่เราออกทางออกเก้าก็บนนี้
มันก็เลยต้องเดินอีกประมาณเกือบเกือบกิโล
ตอนนี้เราอยู่ในร้านเจมส์ชีสนะ มีโซจู แต่เทใส่แก้ว
พูดไปเลย อันนี้แบบเห็นชัดมากเห็นข้างหลังแบบอะไรเลย
หนาวหนาวนะต้องกินนี้โซจู ดีค่ะ แล้วนี่คืออะไรถ่ายในถ่ายอีกทีหนึ่ง
เหนื่อยแล้วเนี่ย ลงยังไง ทุกคน คือเมื่อกี้ใช่ไหม เราก็จะหาร้านเจมซีนั่นแหละ ตอนนี้เราอยู่ที่ฮงแด แล้วเราก็เดินตาม map ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เพราะเราก็ดูในพันทิปอะไรเงี้ยเขาก็แบบปัก pin มาให้เราก็เลยเดินตาม ก็เดินไปเดินมาแม่งไกลโคตรอ่ะ เป็นกิโลอ่ะ แล้วคือหิวก็หิวเมื่อยก็เมื่อยอยู่แล้วอ่ะ เปรี่ยวมากด้วย เออ เปรี่ยวมากด้วย ก็ยังคงเดินต่อไป เพราะว่าอยากกิน แล้วก็ถึงเวลาต้องถอยทัพเพราะว่าคิดว่ามันน่าจะไม่ใช่แล้วแหละ สุดท้ายก็เลยมาเจออยู่ตรงนี้ในในสภาพนี้คือทุกคนแบบกินเครื่องเคียงเปล่าๆก็ได้เพราะว่าหิวโคตร เมนูที่เราสั่งไปวันนี้มีอะไรนะ เออชุดเจเบฟเขาอะหมื่นหกพันวอนต่อคน ต่อคนเหรอ เหมือนเคยอ่านรีวิวว่าอย่างนั้นนะไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แล้วก็นึกว่าข้าวผัดสามพันเจ็ดร้อยวอนเอามาผัดตอนที่แบบกินกินเสร็จแล้ว เมื่อไหร่เขาจะมา
และแล้วตอนนี้นะคะ ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มครึ่ง เราก็จะมากินบิงซู จากที่ปกติเราจะกินที่เมืองไทยเราจะมาดูต้นฉบับกันว่า เหมือนหรือเปล่า แล้วก็มีแรงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งกดหน่อยค่ะ อันนี้น่ากินโอ้จริง green tea ช็อกโกแลต snowflake เก้าพันห้าร้อยวอนนะจ๊ะ
좀 웃기잖아. 소설 속의 발단 전개 위기 절정 결말처럼 언제나
ทุกคนคือห้องมันเล็กมากจริง แล้วก็คือกลับมาก็กองของแบบนี้เละเทะฟึ้งฟึ้งแล้วก็นี่ การกางกระเป๋าแบบมีมิติใหม่ <laughs> นี่คือของที่ช็อปมาในวันแรกเท่านั้นเท่านั้นเท่านั้น
อุ้ยมันจะยัดเข้าไหมวะเนี่ย
새로운 사람 흥미가 생기고.